สวัสดีค่ะ มีรถ hatchback 5 ประตูสภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Jazz 1.5 V Plus ท็อปสุดเกียร์ออโต้คันนี้ปี 2015 ค่ะ ไมล์วิ่งแค่ 50,000 กิโลแท้ๆเลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 8,000 บาทนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถ hatchback 5 ประตูที่น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ Honda Jazz 1.5 V Plus เกียร์ออโต้ปี 2015 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 8,000 บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ 16,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คันนี้แม็กลายสวยเลยนะคะ ไมล์50,000 กิโลแท้ๆค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าลายสวยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction ไมล์50,000 กิโลแท้ๆนะคะ กล้องส่องถอย แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX USB CD ค่ะ มีไมล์วัดรอบด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ขับดีสุดๆเลยนะคะ สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วย สภาพป้ายแดงค่ะ หายากมากๆเลยนะคะ สภาพนี้นะ ไมล์แท้ 50,000 กิโลนะคะ แม็กก็ลายสวยได้เครื่องยนต์ VTEC อีกต่างหากค่ะ ด้านหลังกว้างนั่งสบายสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ แต่งครบเลยค่ะ มีสปอยเลอร์หลังนะคะ เครื่องเงียบสุดๆเลยค่ะ และได้ปุ่มสตาร์ทอีกนะ คันนี้เป็นแอร์แบ็กคู่นะคะ ใครกำลังมองหารถ hatchback 5 ประตูสภาพไปสวยไมล์วิ่งน้อยนะ คันนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ เครื่อง 1,500 ซีซี VTEC เบนซินนะคะค่ะหน้าเดิมนะ ไม่มีอุบัติเหตุเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนมองหารถ hatchback 5 ประตูสภาพสวยต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Honda Jazz 1.5 V Plus VTEC เกียร์ออโต้ปี 2015 ค่ะ ไมล์50,000 กิโลแท้ๆนะคะ เช็คศูนย์ได้เลยนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050 858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ